สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SArAsᴛᴏ TAROT วิ่งวิ่งวิ่งเอาพลังงานบวกมาให้ทุกคนเช่นเคย อันนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ถือว่าไข่ขออนุญาตมาส่งพลังงานบวกเป็น random ให้กับทุกคนในช่วงเทศกาลที่เป็นคริสต์มาสคริสต์มาสซี่แบบนี้แล้วกันเนาะก่อนที่มันจะแบบว่าผ่านช่วงคริสต์มาสไปแล้วก็เดี๋ยวไข่จะมาลงคลิปอื่นๆเพิ่มเติมแล้วก็จะมาลงพลังงาน pick a card ให้อีกเนาะแล้วก็รวมถึงคลิปที่จะเป็น 12 ราศีของขึ้นต้นปีหน้าของเดือนมกราอะไรเงี้ยทีนี้มาดูกันหน่อยฝากทุกคนเหมือนเดิมเลยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งให้ไข่ด้วยนะคะทุกคน ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปของไข่กดกระดิ่ง เวลาที่ไข่มาลงคลิปมันจะแจ้งเตือนเนาะทีนี้สำหรับใครต้องการจองคิวดูดวงส่วนตัวหรือว่าสั่งวอลเปเปอร์เสริมดวงทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDOZ นะคะแล้วก็ สำหรับใครต้องการจะช้อปปิ้งกับ Shopee ผ่านช่องของไข่ที่ไข่มีให้ในแต่ละคลิปตรงนี้ที่เป็น tag product สามารถมาช้อปปิ้งผ่านไข่ได้นะคะเป็นการช้อปปิ้งกับ Shopee เนาะเป็นช้อปปิ้งออนไลน์ทีนี้ไหนดูหน่อยซิว่าพลังงานตรงนี้จะเป็นอย่างไร ในวันนี้ขอดูหน่อยนะคะคลิปนี้จะเป็นพลังงานที่อยากจะรู้ว่าซานต้าจะพาใครเข้ามาในชีวิตของคุณ ซานต้าจะพาใครเข้ามาในชีวิตของคุณเขาจะพาคนรัก ใครเนี่ยพาคนรักอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาหาคุณเป็นยังไงนะคะในดูหน่อยซิ ซานต้าจะพาใครเข้ามาหาคุณในชีวิตในลักษณะของความรักความสัมพันธ์นะคะในเรื่องของความรักโรแมนติกซานต้าจะพาใครเข้ามาหาคุณโอ้โอ โอ้โอ ว้าว oh my goodness พลังงานไพ่ไข่ต้องการจะสับใบเดียวแต่ว่าไพ่เขาออกมา2พลังงาน แล้วที่สำคัญในกองไพ่มี energy แบบ stay optimistic คือจะบอกอย่างนี้นะว่ามันจะเป็นความรักที่กลับเข้ามาในชีวิตอะแบบบวกๆซานต้าจะพาพลังงานบวกเข้ามาให้กับคุณซานต้าจะพาใครบางคนที่เขาสามารถคิดบวกกับคุณได้แล้วคุณก็มีความรู้สึกหรือมีพลังงานบวกๆให้กับเขาได้อยู่ ที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะอิทธิพลในวันนี้เป็น energy ที่พลังงานอะ เขาเรียกว่าอะไรไข่จะต้องขออนุญาตอย่างนี้เลยนะด้วยความที่มันเลี่ยงไม่ได้จริงๆอิทธิพลเนี้ยใครบางคนที่จังหวะชีวิตอะ คือ separation เนี่ยมันเป็นได้ทั้งคนที่เป็นอดีตที่คุณกับใครบางคนตรงเนี้ย มีช่องว่างบางอย่างในชีวิตที่ยังหากันไม่เจอ แล้วก็รวมถึง energy ของการแยกย้ายกันไปต่างคนต่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีอยู่ในพลังงานนี้ได้ที่ซานต้าจะดึงคนเหล่านั้นกลับมา แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าคุณกับเขาเนี่ยจะกลับเข้ามาในชีวิตของกันและกันจะหากันจนเจอแล้วแบบพยายามในความสัมพันธ์กันได้จริงๆ put the effort อะไม่ใช่แค่ว่าคบคบคุยคุยแล้วก็เหมือนแบบโอเคไม่ดูแลใส่ใจไม่เต็มที่ไม่พยายามเพื่อกันอะไรเงี้ยซานต้าจะพาคนที่แบบเข้ามาหาคุณเนี่ยคือจะเป็นคนที่เขาจะพยายามเพื่อคุณอะแล้วคุณก็จะพยายามเพื่อเขาเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย work on ไปด้วยกันในความสัมพันธ์แบบ เพราะว่าไข่เชื่อว่าทุกคนต้องเคยผ่านประสบการณ์ความรักแบบว่า คือมีคนคุย มีคนคบนู่นนี่นั่น แต่บางครั้งการมีคนคบคนคุยอะบางทีอะจังหวะชีวิตมันก็จะส่งใครบางคน แต่ละคนจะมีเหตุการณ์แบบนี้มาได้นะ หลาย ๆ ท่านนะคือเหมือนว่า คนที่เหมือนแบบโอเค อาจจะเหมือนคนเดทกัน คนคบคนคุย คนแบบดูดูใจหรือว่าบางคนคนคบกันเลยแหละ แต่ว่าบางทีมันอาจจะเป็นพลังงานที่เหมือนแบบไม่ได้ make the effort ไม่ได้ put the effort อะคือไม่ได้พยายามเพื่ออีกฝ่ายนึงหรือเพื่อกันและกันจริงๆอะไรเงี้ย ทีนี้ซานต้าจะพาคนแบบเนี้ยที่เป็นคนที่พยายามเพื่อเรา พยายามเพื่อความสัมพันธ์ของเราของกันและกันอะไรเงี้ยเข้ามา ทีนี้ energy separation น่ะมันเป็นได้ทั้งคนที่คุณกับใครบางคนเป็นอดีตกันมาก่อนหน้านี้ได้ด้วยนะคะ เออสำหรับบางท่านนะ เพราะว่าไพ่ในวันนี้เป็น energy ที่ใบนี้ตกมา ทีนี้หน่อยดูหน่อยสิว่าพลังงานเป็นยังไง บางคนเป็น energy พลังงานรักใหม่ ๆ ที่แบบว่า โอเคคือ คุณกับใครบางคนมีจังหวะชีวิตที่เหมือนแบบว่า time apart กันอยู่ คุณอยู่อีกฟากหนึ่งเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งคุณอยู่ที่บ้านนี้เขาอยู่ตรงมุมนู้นอะไรอย่างเงี้ย มีอยู่ใน energy นี้ ทีนี้หน่อยดูหน่อยซิว่าซานต้าเนี่ยจะพาใครเข้ามาในชีวิตของคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนรักที่ซานต้าจะพาเข้ามาหาพวกคุณจะเป็นพลังงานยังไงซานต้าจะพาคนรักแบบไหนเข้ามาให้กับคุณนะคะ คนรักที่ซานต้าจะพาเข้ามาในชีวิตของคุณ จะเป็นพลังงานยังไงคือใครเนาะไหนดูหน่อยซิซานต้าจะพาใครเข้ามาว้าวไพ่สวยมาก oh my god ใครที่มาดูคลิปนี้ห้ามพลาดก่อนอื่นเหมือนเดิม มาคอมเมนต์รับพลังงานและมากดไลค์กดแชร์ กดแชร์เพื่ออะไร เราส่งพลังงานบวกหรือส่งบุญดีๆ ส่งสิ่งดีๆ ที่ไพ่ขึ้นน่ะ ให้กับคนอื่นค่ะ เหมือนคล้ายๆกับเราเหมือนเราเป็นผู้ให้อ่ะ เหมือนเวลาอย่างเช่น คุณเห็นอะไรดีๆ คุณได้อะไรดีๆ แล้วคุณแบ่งปันหรือแชร์ต่อไปได้ นั่นคือบุญอีกอย่างหนึ่งใครจะบอกงี้10เหรียญคืออะไร ความรักที่เป็นความรักยั่งยืน ความรักที่เป็นครอบครัวที่สวยงาม ไม่ใช่แค่รักที่มั่นคง แต่เป็นในเรื่องของการเงินที่พร้อมและ support กันได้ และมีในเรื่องของความมั่นคงในการจับจ่ายใช้สอยในครอบครัวในบ้าน ความสัมพันธ์ที่มีรากฐานที่แน่นมั่นคง ความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะมี energy ของความรู้สึกว่าโอเคคือ มันเป็นรักที่คนคนนี้คือคนที่ใช่ คนคนนี้คือคนสุดท้าย คนคนนี้กับเราเป็น safe zone และเป็นที่ปลอดภัยของกันและกันอะไรแบบเนี้ย ที่สำคัญไม่ใช่แค่นั้นนะ อิทธิพลมีพลังงานนี้หนึ่งเหรียญ มันเป็นการเริ่มต้นที่ซานต้าจะพาใครบางคนที่เข้ามาให้คุณรู้สึกได้ว่าโอเคเขาเข้ามาแบบไม่ได้เล่นกับคุณนะ เขาจะเข้ามาไม่ได้เล่นไม่ได้แบบว่าเขาเรียกอะไรหมาหยอกไก่หรือแบบอะไรนะ เป็น feel แบบว่า กระจึกกระจักแบบเข้ามาออกเข้าออกออก หรือเป็น feel แบบว่าเข้ามาหายไป หรือเป็น energy เข้ามาเล่นๆเข้ามาลองเชิงไม่ energy พลังงานหนึ่งเหรียญจะเป็นความรู้สึกที่เหมือนแบบว่า เป็นโชคดีๆ ของในเรื่องของความรักที่จะนำมาในศาสตร์ของเขาเรียกว่า ความรักที่ support กันได้ ความรักที่มีในเรื่องของเขาเรียกว่า บางคนเนี่ยเป็นโอกาสที่จะมีในเรื่องของเขาเรียกว่า มันก็แล้วแต่วัฒนธรรมเนาะแต่ว่าสำหรับไข่อะไข่แต่งงานกับคนอเมริกัน แล้วด้วยความที่ไข่เป็นคนที่ค่อนข้างจะ ไข่ไม่ค่อยอินกับในเรื่องของสินสอดอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่เพราะว่าเพศชายเพศหญิงอะทุกคนมีค่าเท่ากัน ไข่จะเป็นคนที่เหมือนแบบไม่ค่อยแบบว่าเฮ้ยคือการที่ลูกสาวแต่งงานแล้วต้องเหมือนแบบว่าเรียกร้องเงินสินสอดเลยจากฝ่ายอื่น เพราะว่ามันดูเหมือนคล้ายๆกับเหมือนขายลูกให้กับคนอื่น แล้วก็ได้เงินไปอะไร พ่อแม่ได้เงินไปคือสำหรับไข่อะไข่ไม่ค่อยอินกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่เออแต่ทีนี้คือก็แล้วแต่วัฒนธรรมของแต่ละคนทีนี้คือ energy ตรงเนี้ยมันจะมีใครบางคนที่แบบว่าไม่ใช่แค่เข้ามาในสายของความสัมพันธ์ที่มั่นคงให้กับคุณนะแต่ว่ามันจะมีในเรื่องของเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าไงอะเหมือนเอาความแบบความมั่นคงทางใจและทางเงินมาให้กับคุณด้วยสำหรับคนที่ซานต้าจะดึงเข้ามาให้กับคุณ และที่สำคัญไพ่นี้เป็นไพ่เลขหนึ่งค่ะ สังเกตได้ว่ามันจะเป็นเหมือนปีกนางฟ้ามากับเหรียญก้อนโตๆตรงเนี้ยบางคนจะโชคดีที่เหมือนแบบว่าเหมือนคล้ายๆกับเหมือนซานต้าดึงเขาเข้ามาแล้วเหมือนเขาเป็นโชคลาภที่ดีที่สุด หรือเป็นเหมือนแบบจังหวะหล่นตุ๊บลงมาลาภลอย <laughs> มาจากฟากฟ้าเป็นคนที่ดีๆ ส่งมาอะไรอย่างเงี้ยที่สำคัญคืออะไร บางคนเนี่ยอย่างที่บอกอย่างที่ไข่เกริ่นมาเมื่อกี้ คุณอยู่อีกบ้านเขาอยู่อีกมุมหนึ่งคุณอยู่ประเทศนี้เขาอยู่ประเทศหนึ่งคุณอยู่อีกฝั่งนี้เขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งพลังงานตรงนี้ใครบางคนตรงนี้มีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆที่ซานต้าจะดึงใครบางคนเข้ามาที่เป็นคนคนละต่างเมืองต่างแดน หรือคนละต่างประเทศ ต่างเขตแดนกับคุณสำหรับบางท่านตรงนี้ และที่สำคัญคืออะไรไม่ใช่แค่นั้น เป็นคนไทยกับคนไทยที่อยู่กันคนละประเทศอยู่กันคนละเมือง อยู่กันคนละข้ามทวีปได้ด้วยสำหรับบางคน รัก long distance ที่มี time apart กันที่มีความ separate time apart ได้ไหมซานต้าจะดึงกลับเข้ามาหากันในชีวิต ที่สำคัญบางคนเป็น energy ของพลังงานที่เขาเรียกว่า ใครบางคนน่ะที่เป็นพวกคู่อดีตอ่ะที่มีการรอคอยกันอยู่ในไพ่ที่มองหาไกลๆแบบเนี้ย ซานต้าจะช่วยดึงคนที่เป็นคู่กันจริงๆอะที่มีช่วงเวลา separate แยกย้าย time apart แยกจากอะกลับมาหากันเพราะในวันนี้ไพ่ใบสุดท้ายของคุณมี10ถ้วยค่ะ คือคุณมีไพ่ในกอง10เหรียญ10ถ้วยเป็นไพ่ที่ประเสริฐมาก เป็นไพ่ที่เลิศปังมาก คุณมีไพ่เหรียญที่สวยจัด คุณมีไพ่ถ้วยที่สวยจัด สังเกตดูนะคะว่ามันเป็นเลข10 10เหรียญ10ถ้วยไข่ชอบไพ่ชุดนี้มากๆเลยอ่ะ10เหรียญ10ถ้วยคืออะไร ความรักที่เต็ม10เต็มร้อยเต็มพันเต็มหมื่นเต็มล้าน ความสุขสุดๆ การมีชีวิตที่สามารถบางคนคนโสดเนี่ยซานต้าจะพาคนที่เข้ามาเป็นคู่ชีวิตหรือคู่ไปถึงยาวแต่งงานเลย ใครบางคนตรงนี้ที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้ซานต้าจะเอานำความสุขที่เป็นความสุขแบบว่า forever มาให้กับคุณนะคะความสุขที่เป็นรักระยะยาว ความสุขที่เป็นครอบครัวที่สวยงาม ความสุขที่เขาเรียกว่า มีสภาพชีวิตที่มันรู้สึกว่าทุกอย่างอ่ะมันแบบพลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือ ทุกอย่างสวยปังและมีความรู้สึกอบอุ่นในชีวิตมากยิ่งขึ้นอะไรแบบนี้สำหรับใครที่เป็น energy ของการพลัดพรากในลักษณะของอย่างเช่นสามีภรรยา รอช่วงเวลาของ separation หรือ time apart ให้จบไปแล้วกลับมาเป็นครอบครัวกันซานต้าก็จะช่วยให้คุณสามารถสมหวังกับพลังงานตรงนี้ได้ที่เนี่ยเพราะว่าอะไรสองใบนี้นะคะ เป็นพลังงานไพ่ครอบครัวโดยตรงเลย สังเกตดูมันจะเป็นรูปครอบครัวเห็นปะแล้วมันก็จะเป็นไพ่ที่เป็นไข่จะบอกเลยนะไพ่รักอะ เวลาเปิดดูดวงส่วนตัว เวลาใครดูพวกไพ่รักๆอะ100 ล้านเปอร์เซ็นต์พันล้านเปอร์เซ็นต์อะ ทุกคนอะอยากได้ไพ่สองใบนี้ค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่รักธรรมดา มันเป็นรักแบบครอบครัว มันเป็นรักแบบจริงจัง มันเป็นรักแบบอยากมีอนาคตกับเธอ มันเป็นรักแบบฉันอยากมีชีวิตนี้ไปกับเธอ และเธอคือคนสุดท้าย อยากมีรักนี้ที่เธอต้องเป็นพ่อหรือแม่ของลูกฉัน อยากเป็นรักที่เธอจะต้องเป็นภรรยาสามีฉันอะไรอย่างเงี้ย ซานต้าจะดึงพลังงานแบบนี้เข้ามาให้กับพวกคุณไพ่ของคุณสวยมาก ไข่ดีใจมากที่ไข่ตัดสินใจอัดคลิปในวันนี้เพราะว่าแอนดูกำลัง แชทมาบอกสามีแชทมาบอกว่าวันนี้เลิกงานเพราะว่า ด้วยความที่ย้ายมาที่นี่อย่างที่ไข่บอกแอนดูทำงานหนักมากที่นี่ไม่เหมือนตอนอยู่ที่เพนตากอนที่กระทรวงกลาโหมที่ดีซี จะทำงาน6วันเลย และปกติวันเสาร์เนี่ยจะทำงานแบบกลับมาบ้านก็คือเย็นค่ำบางที ส่วนมากจะกลับมาบ้านแบบสามีไข่อะทำงานทุกวันนี้คือกลับบ้านมา2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม เพราะว่ามันเป็นงานที่หนักที่สุดใน Marine ในทหาร Marine ของอเมริกา ในงานตรงเนี้ยค่ะ เราก็จะแค่3 ปีนี่แหละที่หนักที่สุด แล้วก็พอหลังจากนี้ก็คือจะ อยู่ตัวมากขึ้น แล้วก็พอเกษียณก็จะแบบโอเคมากๆ ทีนี้มาดูหน่อยนะว่าพลังงานเป็นยังไง ดีใจมากที่ไข่อัดคลิปให้เพราะว่าพลังงานไพ่แบบสวยตาแตกมากเลยอะใครที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้มาเคลม มากดรับพลังงานแล้วมาคอมเมนต์รับพลังงานมากๆเลยนะ คุณไม่สามารถปล่อยคลิปที่เป็นพลังงานบวกแบบนี้มองข้ามไปได้นะคะ คือบอกเลยว่ามันมีคนที่เป็นเจ้าของพลังงานนี้แน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าสมมติว่าเฮ้ยคุณเป็นคนโสดที่แบบคุณรอใครบางคนมากๆเลยที่แบบว่าเป็นรักใหม่ๆหรือรักที่แบบคุณกับเขาไม่เคยเจอกันเลยอะไรเงี้ยมันคือพลังงานไพ่นี้นั่นเองที่ซานต้าจะดึงพวกคุณเข้ามาหากันแล้วมาเป็นครอบครัวที่สวยงามอะไรเงี้ย ขอดูหน่อยสิว่า รักที่จะเข้ามาที่ซานต้าจะดึงพลังงานเข้ามาให้กับชีวิตของพวกคุณเนี่ยพลังงานของเขาเป็นยังไงใครคือคนที่ซานต้าจะพาเข้ามาในชีวิตรักของพวกคุณ ใครคือคนที่ซานต้าจะพาเข้ามาในชีวิตรักของพวกคุณนะคะในดูหน่อยซิไพ่มี energy water sign ชัดมากๆชัดมากๆเลยธาตุน้ำค่ะกรกฎพิจิกมีนเนาะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนทีนี้พลังงานตรงนี้นะไพ่ energy มี เขาจะเป็นคนที่เก่งในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งในการแก้ปัญหาต่างๆนานาได้อย่างดีและราบรื่นถ้าคุณมีปัญหาอะไรเขาจะสามารถถ้าสมมติว่าคุณเป็นผู้หญิงเขาก็จะสามารถเป็นผู้ชายหรือว่าจะเป็นเพศเดียวกันก็ได้ถ้าเป็นสมมติว่าเป็น LGBTQ อะไรเงี้ยนะก็ว่าไปไข่ไม่ได้ strict ขนาดนั้นอ่ะ คือ เพราะว่าคนเราทุกคนมันมีทั้งความรู้สึกที่รักไปในเพศเดียวกันที่แตกต่างกันไปก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าพลังงานตรงนี้ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายเพศหญิงหรือว่าคุณเป็นเพศต่างกันหรือคุณเป็นเพศเดียวกันที่รักกันหรือจะเป็นคู่กันอะไรอย่างเงี้ย อีกคนนึงที่จะเข้ามาในชีวิตตรงเนี้ยจะสามารถเป็นคนที่เหมือนแบบช่วยคุณหรือแก้ไขสถานการณ์หลายๆสิ่งหลายอย่างในชีวิตและทำให้คุณรู้สึกว่าอุ้ยคุณมีคู่ partner ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นคนที่แบบแก้ปัญหาเก่งเป็นนักแก้ปัญหาอะไรนู่นนี่นั่นที่สำคัญคือเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานใครจะบอกงี้ว่า ถ้าคุณมีคนรักที่แก้ปัญหาเก่งและถ้าคุณหลายๆคนตรงนี้มีซานต้าดึงคนรักเหล่านี้มาแล้วมาด้วยความแบบว่าเขาเป็นคนที่มีความแบบ ทะเยอทะยานมีทะเยอทะยานที่ของใครเนี่ยให้กับว่า มีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็อยากจะวิ่งไปในเป้าหมายเพื่อให้สำเร็จและที่สำคัญคือความสำเร็จนั้นก็จะเป็นความสำเร็จของคุณด้วยเช่นเดียวกันในลักษณะของ energy แบบนี้ที่มันจะเป็นความสำเร็จในภาพเดียวกันความสำเร็จในครอบครัว ใครจะบอกว่าถ้าคู่รักคู่ไหนที่เกิดมาแล้วเหมือนแบบว่ามีศีลเสมอกันอย่างเช่นมีเป้าหมายเหมือนกันเนี่ยเป้าหมายมองไปในทางเดียวกันมีวิสัยทัศน์เหมือนกันมีความทะเยอทะยานความรักก้าวหน้าเหมือนกันมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆคนคนนี้กับคุณจะมีความเหมือนคล้ายๆกับเป็นแบบว่ารักความก้าวหน้าหรือถ้ารู้สึกมีความทะเยอทะยานหรือว่ามีเป้าหมายหรือมีอะไรบางอย่างที่มี passion น่ะคุณกับเขาจะเหมือนพยายามที่จะเหมือนแบบโอเคเราจะต้อง work ไปด้วยกันเราจะต้องเหมือนไปใน road หรือถนนเส้นทางเดียวกัน ช่วยไปด้วยกันผลักดันไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ energy นี้เดี๋ยวก่อนไพ่เมื่อกี้โทรศัพท์อีกเครื่องนึงไปไหนเนี่ย คือพลังงานตรงนี้มี energy ของคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะธรรมชาติ บางครั้งบางคนจะมาในทางลักษณะแบบว่ารักธรรมชาติ รักความสวยงามของ nature อ่ะ มีความรู้สึกที่มีเขาเรียกอะไร inner ข้างในคือค่อนข้างจะเป็นเหมือนแบบบางครั้งบางคนเป็น energy ติดดินได้ด้วยในบางคนนะลึกๆคนเราติดดินอะไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเป็นเหมือนแบบโอ้ชีวิตนี้ไม่ต้องมีอะไรหรือไม่ต้องมีเครื่องอำนวยความสะดวกหรือชีวิตไปอยู่ในป่าไม่ใช่คือแบบ ทุกคนน่าจะเข้าใจความหมายใครเนาะคือเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะบางทีมีความรู้สึกว่าบางครั้งอยากจะมีความใกล้ชิดกับอะไรที่มันรู้สึกว่า real จริงๆ อะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณเป็นคนที่แสดงออกในด้านที่ positive แล้ว real เป็นตัวเองเป็นตัวของคุณและเป็นคนที่มีพลังงานบวกมากๆคนเหล่านั้นนะเขาจะชอบพวกคุณมากๆเลยเพราะมันจะรู้สึกได้ถึงความ nature อะ natural คือแบบธรรมชาติ real แบบ pure อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีอย่างที่บอกคือมีบางคนที่รักในเรื่องของแบบธรรมชาติอะไรแบบนี้ด้วยแล้วก็บางคนเป็นในเรื่องของการที่บางทีบางคนชอบในการแบบเดินทางอะไรแบบนี้ได้ด้วยในพลังงานแบบนี้ นะคะก็ เรียบร้อยนี่คือพลังงานไพ่ในวันนี้นะคะทุกคนก็สำหรับ ในวันนี้อยากจะให้หลายๆท่านมาดูมากๆเพราะมันเป็นคลิปที่มีพลังงานบวกมากๆแล้วใครเป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้ใครขอแสดงความยินดีและปรบมือดังๆให้มากๆเลยเพราะว่าไพ่มันสวยปังปุริเย่มากค่ะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year นะคะสุขสันต์วันคริสต์มาสแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนขอให้ทุกคนมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขสมหวังในชีวิตทุกประการทุกด้านความรักการงานการเงินสุขภาพโชคลาภ มีแต่คนรักมีแต่คนเอ็นดูขอให้คนที่อิจฉาริษยามลายหายไปจากชีวิตขอให้สิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งชั่วร้าย ออกไปจากชีวิตในทุกๆด้านขอให้มีแต่คนดีๆเข้ามาขอให้มีแต่คนจริงใจขอให้มีความรักที่เป็นรักที่บริสุทธิ์รักที่ช่วยเหลือ support กันรักที่เป็นคนที่เหมือนคล้ายๆกับว่าเกิดมาเพื่อกันจริงๆและขอให้ทุกคนสุขภาพจิตและกายแข็งแรงมั่นคงและที่สำคัญอย่าลืมนะคะทุกคนขอให้คุณเป็นคนที่โชคดีอ่ะบอกตัวเองเสมอว่าฉันคือคนที่โชคดีที่สุดในโลกไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือเพศอะไรและที่สำคัญคือคุณต้องมีพลังงานบวกให้มากๆเพราะว่าถ้าคุณมีพลังงานบวกมากๆอ่ะชีวิตในทุกๆด้านของคุณอ่ะไม่ว่ามันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือปะทะคุณจะสามารถแบบผ่านทุกฝ่าหรือเขาเรียกว่าฝ่าทุกด่านหรือผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยพลังงานบวกมากๆนะคะไพ่ของคุณในวันนี้มี energy บวกๆถ้าคุณมีพลังงานบวกคุณจะดึงคนบวกๆเข้ามาเช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกคนมากๆ นี่คือพลังงานที่ซานต้าจะนำคนเหล่านี้เข้ามาให้กับคุณ คนที่จะเข้ามาเป็นครอบครัวกับคุณค่ะ นะคะ วันนี้ไปก่อน ใครที่ต้องการจองคิวดวงส่วนตัวหรือว่าสั่งวอลเปเปอร์เสริมดวงกับไข่นะคะ ก็ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHIDZ เนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์มากๆเลยคลิปนี้ย้ำกดคอมเมนต์มากๆอย่าข้ามนะ มันเป็นพลังงานของคุณเลย ถ้าใครที่มาเห็นมาดูจริงๆอะ่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการช้อปปิ้งกับไข่ผ่าน Shopee นะคะ สามารถมาช้อปปิ้งในแท็ก product ที่ไข่มีให้ในแต่ละคลิป แล้วก็รวมถึงคลิปนี้ วันนี้ไปก่อนขอบคุณมากๆนะคะทุกคนเดี๋ยวแอบไปดูลูกก่อน ได้ยินลูกร้องแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ